เอ้าลุงขึ้นมาบนรถผมทำไมเนี่ย
ช่วยไปส่งลุงหน่อยแถวนี้แท็กซี่มันก็ไม่ค่อยมีลุงก็แก่แล้วด้วยลุงเดินไปไม่ไหว
ไม่ได้เดินไปอีกนิดเดียวเองถึงท่ารถแล้ว
ช่วยไปส่งหน่อยแล้วกันป้าหนุ่ม
คุณลงไปเลยคุณลงไปเลยคุณไปรอแก๊ปคุณมาไป เฮ้ยคุณ คุณจะเข้ามาในรถผมได้ไงเนี่ย
เอ้าแล้ว พี่ไม่ได้มารับผมเหรอครับ
มารับอะไรของคุณนี่ผมขับ บี เอ็ม ผมจะมารับอะไรคุณคุณบ้าหรือเปล่า
เอาก็ นี่ครับผมผมเรียกรถแล้ว พี่ไม่ได้มารับผมเหรอ
ผมไม่ได้มารับคุณผมมาจอดรถตรงนี้เฉย
แต่แต่พี่ครับเงินเงินเงินพี่ช่วยไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ พอดีผมผมจะไปขึ้นรถนะครับพี่
คุณจะไปส่งอะไรคุณผมก็มีงานที่การงานที่ผมต้องทำ
คือผมผมต้องรีบกลับบ้านนะครับพี่แล้วแล้วตอนนี้มันจะไม่ทันรถแล้วครับพี่ช่วยไปส่งผมหน่อยนะครับ
โอ้ฮะผมก็ต้อง
คือที่บ้านแม่ผมป่วยอะครับแล้ว ผมผมกลัวว่าผมจะกลับไปหาแม่ไม่ทันนะครับแม่ผมป่วยหนักมากเลยแล้ว เรารถถ้าไม่ทันรถรอบเนี้ยผมไม่รู้ผมจะไปทันหรือเปล่าพี่นะครับพี่ผมว่าแล้วครับพี่พี่ช่วยไปส่งผมหน่อยนะครับ
ไม่ได้คุณคุณลงไปเลยคุณลงไปเลยคุณไปรอแก๊ปคุณมาไปผมไปส่งคุณไม่ได้
แต่แก๊ปมันมันไม่รู้จะมากี่โมงพี่มันเนี่ยผมติดต่อเขาไม่ได้ด้วยครับ
ไม่ได้คุณลงไปเลย แล้วนี่คุณจะไปจังหวัดอะไรฮะ
แต่แต่ผมจะไปลำปางครับพี่
ไปลำปางนู่นเลยข้างหน้านี่เลยเดินไปอีกไม่นิดเดียวเองไม่สองกิโลเองมั้งเนี่ยถึงท่ารถแล้วคุณไปเลย
แต่ ผมไม่ทันแน่เลยครับพี่มันเหลือแค่สิบห้านาทีเองครับพี่รถมันจะออกแล้วครับ
คุณก็วิ่งไปสิ โอ้ลงไป
ครับครับขอโทษด้วยครับพี่
ปิดประตูให้ผมด้วย มันบ้าเลยว่าขับ บี เอ็ม คิดว่ากูขับแก๊ปมึงบ้าปะเนี่ย จะมาให้กูไปส่งบ้ามึงคิดอะไรอยู่วะ คุณ ขึ้นรถผมมาเดี๋ยวผมไปส่ง
พี่พูดจริงเหรอครับ
พูดจริง
พูดขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
อ้าวเฮ้ย
ครับ
คุณไม่มานั่งหน้ารถอะผมเปิดกระจกหน้าคุณไปนั่งหลังทำไมเนี่ย
เอา นั่งนะไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่โอ้ยผมเกรงใจพี่ผมขึ้นรถก็ดีแล้วครับผมผมนั่งห่างนี่แหละครับสบายกว่าเยอะเลย
เกรงใจมึงนั่งหลังเนี่ยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมนั่งได้จริงๆครับผมนั่งได้จริงๆครับข้างหลังก็นั่งได้ครับ
เออมึงนั่งเถอะมึงจะนั่งไหนก็นั่งเอาเสร็จย่างเร็ว
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับพร้อมแล้วครับพี่ไปเลยครับ
เออว่าแต่นี่แม่คุณเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีแม่ผมอะครับเขา ไปตรวจมาครับแล้วเจอว่าเป็นมะเร็งครับ
เอาเป็นมะเร็งแล้ว รักษาทันไหมอ่ะระยะไหนแล้วเนี่ย
ก็ตอนที่ตรวจเจอครับมันก็เป็น ระยะสี่แล้วครับพี่
โอ้ระยะสี่เลยอะครับ ผมเสียใจด้วยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับ นี่ผมก็ตั้งใจว่า อยากจะรีบกลับไปให้ทันแม่ครับ เพราะว่า นี่ถ้าไม่ได้พี่อ่ะผมคงกลับไม่ทันจริงๆครับ ผมก็อยากจะกลับไปให้ทันนะครับแต่ก็น่าจะทันแหละพี่ เพราะว่า จริงๆแล้วแม่ผมก็เป็นมะเร็งใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ก็ เสียไปสิบห้าปีแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
แม่เสียไปสิบห้าปีแล้วแม่ป่วยคืออะไรครับ
ก็กลับไปหาแม่เนี่ยแหละครับคือแม่ผมเป็นมะเร็งใช่ไหมเสียไปตอนสิบห้าปีที่แล้วผมอ่ะก็อยากจะกลับไปให้ทันเนี่ยรอบเนี้ย เพราะว่า ผมก็คิดว่าผมเข้ามาทำงานในเมืองกรุงเนี่ยอยากจะหาเงินสร้างตัวเองสร้างชีวิตตัวเองแล้วก็รีบกลับไปหาแม่ครับ นี่ก็เลยแบบพยายามทำเต็มที่เพื่อให้กลับไปหาแม่ให้ทันนะครับครั้งนี้ผมว่าน่าจะทันนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าไปทันรอบเนี้ยไปทันรถรอบเนี้ยผมว่ากลับไปหาแม่ทันครับ
นี่คุณไม่รู้ตัวช้าไปเหรอสิบห้าปีเนี่ยคุณรอมาถึงสิบห้าปีเนี่ยนะคุณเคยมาทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ครับเสียไปสิบห้าปีแต่พี่ครับ คนเรามันต้องลองทำก่อนไงครับลองทำให้เต็มที่ลองพยายามให้เต็มที่เราจะมาบอกว่าทันไม่ทันเนี่ย มันโดยที่เราคาดคะเนเอาเนี่ยมันไม่ได้ครับพี่แล้วมันต้องลองก่อนครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าทันหรือไม่ทัน แต่ผมว่าครั้งนี้น่าจะทันครับ
อ๋องั้นมึงมึงลงจากรถกูไปเลย
พี่แต่แต่ผม ทำไมอะครับเดี๋ยวผมไปไม่ทันนะพี่
มึงบ้าปะเนี่ยมึงบอกแม่มึงป่วยมึงจะรีบไปหา นี่กูเสียใจแทนแม่มึงจริงเลยนะฮะแม่มึงเสียไปสิบห้าปีแล้วมึงเพิ่งรู้ตัวตอนเนี้ยนะฮะ โอ้นี่อายุมึงสี่สิบกว่าแล้วนะมึงเพิ่งรู้ตัว
แต่เดี๋ยวผมไปไม่ทันนะพี่
ทันอะไรฮะทันอะไรแม่มึงเสียไปแล้วสิบห้าปีมึงจะมารู้ตัว เริ่มจะต้องทำธุรกิจเริ่มอยากสำเร็จเริ่มอยากอะไรเริ่มอยากมีตังค์เริ่มอยากมีเมียมึงบ้าเปล่าแม่มึงตายไปนานแล้วมึงลงจากรถกูไปเดี๋ยวนี้เลย
เอางั้นเหรอพี่
เอางี้แหละมึงรีบลงไปเดี๋ยวนี้ ยิงแม่งที
แล้วถ้าผมไปไม่ทัน
เออมึงไปมึงไปเดี๋ยวนี้เลย เอ้าลุง ลุงจะขึ้นมาบนรถผมทำไมเนี่ย
อ้าว อ้าวลุงนึกว่ารถแท็กซี่
โอ้โหอะไรกันวันนี้คิดว่าผมเป็นแท็กซี่กันหมดเลยอะลุง
เราไม่ใช่แท็กซี่เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวไปช่วยส่งช่วยไปส่งลุงหน่อย
ไปส่งไหนเนี่ยลุง
คือถ้ารถแถวนี้แหละพอดีลุงจะต้องไปต่างจังหวัดช่วยไปส่งลุงหน่อยแล้วกัน
โอ้ขึ้นรถอีกคนแล้ว
แล้วก็ แถวนี้แท็กซี่มันก็ไม่ค่อยมีลุงก็แก่แล้วด้วยลุงเดินไปไม่ไหว นะช่วยไปส่งหน่อยแล้วกันป้าหนุ่ม
อ่าเดี๋ยวผมไปส่งลุง
เอาขอบใจมากนะลูก
นั่งดีๆลุง
อ่าโอเคอันดีแล้ว
เออแล้วนี่ลุงไปต่างจังหวัดทำไมครับลุง
ไปหาลูกหน่อย ไม่ได้ไปหามันนานแล้ว พ่อหนุ่มไม่ใช่แก๊ปเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ลุงผมไม่ได้เป็นแก๊ปผมก็ขับรถปกตินี่แหละอยู่ๆก็โดดกันขึ้นมารถผมเนี่ยผมก็งงมาทำไม
ทางรถหรูดิโอ้โหราคาหลายตังค์นะเนี่ย
ก็ไม่รู้หรอกครับลุงก็ปกติแหละไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกครับ
แล้วเราทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับลุง
ซื้อรถได้ขนาดนี้โอ้โหก็ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับลุงผมก็เริ่มมาจากศูนย์นะครับ ตอนเด็กๆผมก็เก็บขวดขายลุงแต่ก็เก็บมาเรื่อยๆครับเพราะว่าอะไรดีก็ทำโอกาสเข้ามาผมก็ทำครับจนตอนนี้ก็พอมีพอกินก็ได้แบบนี้อยู่ครับลุง
แล้วมีครอบครัวยังเนี่ย
อ๋อผมก็เคยมีแฟนนะครับลุงแล้วก็คบกันมาหลายปีครับก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันด้วยกันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยครับลุง แล้วก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนสุดท้ายแล้วที่ผมจะ ใช้ชีวิตด้วยครับ เราก็เซตวันแต่งงานกันครับอยู่วันหนึ่งเขาก็หายไปลุง จนตอนนี้ผมยังไม่รู้เหตุผลเลยว่าทำไมเขาถึงหายไปจากผม
หนุ่มเป็นคนดี ยังไงก็ต้องเจอคนดีสักวันแหละ
ขอบคุณครับ
อ้าวพ่อหนุ่มนั่นผู้หญิง เขา เป็นอะไรอ่ะอยู่ข้างทางน่ะ
แกเดินดีๆดิ
ก็เจ็บขาอยู่นี่ไง
ทำอีท่าไหนไปเหยียบตะปูบ้าป่ะเฟ้อ
แกก็บ่นจังเลยรถไหนรถแกเมื่อไหร่จะถึงอะฉันเจ็บขาเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่แกไม่เห็นจริงๆเหรอคะว่ารถฉันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไหนอะ
นี่ เปิดประทุนสองล้อ
รถ แก
ใช่รถฉัน
แกจะให้ฉันไปคันนี้เนี่ยนะ
อ่ะทำไมอะรักโลกฉันขี่แกก็ยืนอย่างนี้ไง
แล้วมันจะไปยังไงที่นั่งก็ไม่มี
ก็แกยืนฉันเป็นคนขี่รถฉัน
โอ้ยเอ แล้วฉันจะยืนตรงไหนล่ะคะฉันเจ็บฉันจะยืนได้ยังไง
หรือแกจะเดิน
งั้นฉันขี่แกเดินไป
แกขี่ไม่ได้แกขาเจ็บตามฉันมา
แก
หืม
ว่าแต่รถแกเพิ่งซื้อมาใหม่เหรอวะใส่ถุงมาด้วย
จะบ้าเหรอแกเนี่ยมันคุมเอาไว้เพื่อกันแมลงกัดเบาะโห ไม่ตั้งใจเรียนดิเวลาเรียนน่ะ
มีด้วยเหรอวะไม่ใช่กันเปียกเหรอ
อืมถ้าทางเขาได้เนี่ยขาเจ็บนะนั่นน่ะ ช่วยเขาหน่อยดีไหม
โอ้ยแวะรับอะไรลุงผมโบแค่ส่งลุงเนี่ยก็ไม่ทันหรอกลุงมาแวะรับคนนู้นคนนู้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึงแล้วของลุงอ่ะแต่ว่าเนี่ยที่มันทางที่ทางมันไม่ค่อยปลอดภัยนะ
ช่วย
ช่วยเขาหน่อยนะเพราะมันทางผ่านอยู่แล้ว
โอ้ลุงจะ work เหรอลุงโอ้โหใครก็ไม่รู้อีกแล้วลุง
ไม่แน่นะเผื่อเป็นเนื้อคู่เราก็ได้
อ่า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 โอเคลุง
อ่าดีดีดีอืม
โอ้ยมีวิธีอื่นที่จะไปได้ไหมเนะฮะ
แกก็ยืนเกาะอย่างนี้ไง
คุณ
นี่
ไปด้วยกันเปล่า
แก
ปัง
นั่นมันไอ้แฟนเก่าแกนี่ เนี่ยดูดิ
เฮ้ย
นู่นน่ะนู่นน่ะดูดิ เอาแล้วเหลา
นี่คุณ คุณหายไปไหนมา
แล้วนี่คุณเป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีไหมไม่ได้เจอตั้งนาน
แม่แม่แม่ ทำมาเป็นถามคุณหายไปไหนมาโถ น้ำเน่าอ่ะคุณเป็นคนทิ้งเขาเองแล้วไม่น่ามาถามแบบนี้อีกเหรอฮะ แกอย่าไปกลับไปคบกับมันนะนิสัยไม่ดีทิ้งแกให้ลำบากคนเดียวอ่ะบ้าเปล่า
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ ผมไปทิ้งเขาตอนไหน คุณจะบ้าหรือเปล่าผมยังจะแต่งงานกับเขาอยู่เลย
แหมหายไปตั้งนานนี่คุณคงจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นมาแล้วสินะโอ้โหแล้วยังมีหน้ามาถามคุณสบายดีไหม
แก ฉันเป็นคนถามเขาเอง
เออนั่นแหละ <laughs> อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้ว่าคุณอะแอบไปแต่งงานกับคนอื่น
แต่งกับคนอื่นบ้าอะไรของคุณคุณพูดจาเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย วันที่ผมจะไปแต่งงานกับเขาอะผมยังมาปรึกษาคุณอยู่เลยว่าผมจะเซอร์ไพรส์เขา
อ่ะก็ฉันไม่ถามเขาเขาบอกไม่รู้เรื่องจะบ้า มันมีชู้แก
นี่คุณบ้าปะเนี่ย เขาจะไปรู้ได้ไงผมก็บอกอยู่ว่าผมจะเซอร์ไพรส์เขา
คือ คือหมายความว่าไงเอ๊
อ่ะก็ฉันมาปรึกษาแกแล้วอะบอกว่าเนี่ยผู้ไอ้อะจะแต่งงานโอ้โหแกไม่รู้เรื่องเลย
ก็ก็เขาเซอร์ไพรส์ฉันเขาจะมาขอฉันแต่งงานฉันจะรู้เรื่องได้ไงอะฮะ
ก็ฉันจะรู้ได้ไงว่าเขาจะแต่งงานกับแกอะ
ก็ฉันเป็นแฟนเขา แกนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
แกแต่ยังไงก็เหอะผู้ชายคนเนี้ยยังไงก็คบไม่ได้นะ มีอย่างที่ไหนอะปล่อยให้แกลำบากอะลำบากก็เคยมาดูดำดูดีไหมก็ไม่อะแล้วนี่อะแกอะเป็นคนใช้ทุกอย่างเลย
ไม่ต้องพูด
โหแกมาถึงขนาดนี้แล้วพูดพูดไปเถอะ ให้มันรู้ไปเลยว่าที่ผ่านมาเป็นไงอะ
นี่คุณมีหนี้อะไรทำไมผมไม่รู้
มันเป็น เรื่องส่วนตัวของฉันน่ะฉันไม่อยากให้คุณต้องมาลำบากกับฉันด้วยอ่ะ ฉันก็เลยไม่ได้บอกคุณไปอะค่ะ เพราะอีกอย่างหนึ่ง ฉันรู้สึกอับอายที่ฉันเป็นหนี้อ่ะเพราะว่า ความรู้เท่าไม่ถึงการนะคุณที่โดนเพื่อนหลอก ฉันไม่อยากให้คุณมาเดือดร้อนกับฉันด้วยอะ ฉันก็เลยยอมออกห่างคุณมา
นี่คุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
ห้าล้านค่ะ ล้านแรกอะสี่สิบบาท เอมันติดค่าก๋วยเตี๋ยวไว้ ร้านที่สอง สามสิบห้าบาทค่ะ ร้านที่สามก็สิบห้าบาทค่าน้ำแข็งใส ร้านที่สี่ แปดสิบบาท ร้านที่ห้านี่เยอะสุดเลยค่ะคุณ สองร้อยบาท ห้าล้าน
เนี่ยพ่อหนุ่ม เดี๋ยวลุงลงตรงนี้แหละเดี๋ยวลุงเดินไปเอง เดี๋ยวลอง เคลียร์แฟนให้เรียบร้อย
เออ คุณลุงครับ ผมต้องขอโทษคุณลุงนะครับที่ไปส่งไม่ถึงที่อะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์กับแฟนเราให้เรียบร้อยเลย เออแต่ลุงเดี๋ยวขอจ่ายค่ารถหน่อย
เออไม่ต้องหรอกครับคุณลุงมันแค่นิดหน่อยเองแล้วผมไปส่งไม่ถึงที่ด้วยครับยังไงผมต้องขอโทษจริงๆนะครับคุณลุง
ไม่เป็นไรลุงจ่ายให้ไม่เยอะหรอกเพราะลุงก็มีไม่มาก เดี๋ยวลุงจ่ายให้สี่สิบ เอาเบอร์บัญชีมา
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณลุง
เอานะไม่สบายใจลุงไม่สบายใจ
นี่ครับ
เดี๋ยวสแกนเลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครับคุณลุงครับ
ลงไปแล้ว เคลียร์ให้เรียบร้อยนะ
ครับ คุณลุง คุณลุงครับ
ว่าไง
คุณลุงบอกว่าจะโอนมาแค่สี่สิบบาททำไมโอนมาตั้งสี่สิบล้านนะครับ
ก็นั่นสี่สิบล้านนั่นแหละลุงช่วยค่าแต่งงาน แล้วก็ไปช่วยจ่ายเงิน ค่าหนี้ให้แฟนด้วย
คุณลุงนี่คุณลุงเป็นใครครับเนี่ย
ลุงเหรอลุงรวย
คุณ
หึ
คุณว่าคุณลุงเขา จะได้ยินที่คุณพูดไหมเมื่อกี้ที่คุณเป็นหนี้ห้าล้าน แต่ละล้านคุณเป็นเท่าไหร่
ฉันว่าลุงคงไม่ได้ยินหรอกคุณเพราะถ้าได้ยินลุงคงไม่โอนมาขนาดนี้หรอกมั้ง
โอนมาตั้งสี่สิบล้านเนี่ยคุณ ไปเราไปแต่งงานกัน
แล้วคุณจะโอนเงินให้ฉันหมดเลยใช่ไหมอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยว พวกเธอสองคนจะแต่งงานแต่ที่ไม่มีฉันคนนี้ได้ไงจ๊ะ
ก็ถ้าไม่มีแกฉันคงได้แต่งงานตั้งแต่แรกแล้วแหละ อยู่เนี่ยแหละแกฉันจะเลิกคบแกละ
แต่ถ้าไม่มีฉันแกก็ไม่ได้สี่สิบล้านกันหรอก
ฉันเลิกคบแก